สั่งแอร์มาติดครับ สั่งแอร์มาจาก ช่างอ้น นพดล ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ที่เป็น vendor ลุงตุ้มถมดินบ้างมีแมคโครบ้างก็มีบริษัทสำหรับการติดแอร์ด้วย มาสะดุดเอาตรงนี้แหละ เคย ไปติดที่สวนลุงตุ้มแล้วตอนนั้นไม่ได้รีวิวนะครับ เครื่องมือของเขา โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับ เป็นมิลวอกกี้ นะอุปกรณ์เป็นมิลวอกกี้แทบทั้งนั้นเลย เราก็สงสัยเอ๊ะทำไมคิดเราแพงก็เพราะอย่างนี้เองเครื่องมือนี่ไฮโซมากนะฮะ ตัว vacuum pump นี่ก็เป็นของมิลวอกกี้ ตัวนี้เป็นหมื่นมั้งเนี่ย ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นหมื่น ปกติช่างแอร์ทั่วไปก็จะใช้ตัว1,000กว่าบาท2,000 บาทนะฮะ ตัวนี้เป็น ไร้สายไหม ไร้สายเป็นแบตเตอรี่ของมิลวอกกี้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ก็เป็นมิลวอกกี้ ไม่ว่าจะเป็นสว่าน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ช่างไฮโซนิดนึง เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยว ตุ้มสั่งเขาติดแอร์นะครับ บ้านของคุณหนุ่ยที่อยู่ หมู่2ตำบลนาวังหินนะฮะ หลังเครื่องมือชุดนี้ก็ของมิลวอกกี้นะครับ มี แท่นชาร์จ พวก rack ทั้งหมดเนี่ยก็ของมิลวอกกี้ส่วนใหญ่เครื่องมือมิลวอกกี้แทบทั้งนั้นครับ ใช่ว่าแล้วทำไมมันแพงมันแพงก็เพราะว่าเครื่องมือดีนี่เองฮะ ชาร์จค่าเครื่องมือเท่าไหร่
ไม่ได้ชาร์จ
ไฮโซนะช่างที่นี่ แอร์ตัวนี้เป็น 12,000 BTU
ครับแอร์ไมเดียรับประกัน5 ปีคอมเพรสเซอร์10 ปีครับ
ของมีเดีย
ครับ
คอมพิวเตอร์10 ปีเลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็ฟรีค่าแรง5 ปีครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับฟรีค่าแรงหมายถึงว่าเวลาสมมติมีปัญหาอะไรเงี้ย
มา service
service ฟรีค่าแรง
ฟรีค่าแรง5 ปีอ๋อมันอยู่
ค่าอะไรด้วยครับ
อยู่ใกล้ๆก็ถือว่าดี ตัวนี้14,500 บาทนะครับ ไอ้ที่ไปติดที่พี่ให้พี่ตุ้มโครงการ8ก็รุ่นนี้ใช่ไหม
รุ่นนี้ครับรุ่นนี้
โอเคก็ถือว่า เดี๋ยวอีกหลายหลังนะครับที่จะต้องใช้แอร์เนี่ย บอกลุงตุ้มมาลุงตุ้มโทรกิ้งเดียวเท่านั้นเองเพราะช่างเนี่ยเมื่อกี้คุยกันแล้วว่าถ้าขู่ไม่ได้กูไม่จ้าง ต้องขู่ได้นะบอกต้องวันนี้ก็วันนี้ นะ เคยไปทำให้ลุงตุ้มตอนมืดๆนะฮะบอกจะนอนเนี่ยแอร์ไม่เย็นอ่ะไปจัดการให้ด้วยเขาก็ไปจัดการให้ก็ถือว่าบริการดี ก็เลยต้องใช้กันอยู่ประจำ อุปกรณ์ก็มีหมดนะไม่ว่าตัวเจาะ coring เนี่ยมีอุปกรณ์คือ ทำแบบมืออาชีพทำ
โอ
แล้วเก็บเงินเมื่อไหร่
้ เก็บเงิน
ไม่เก็บใช่ไหม
ไม่ ไม่เก็บเดี๋ยวผมเก็บของแล้วนะ
<laughs> ไม่ทันแล้วมั้งเก็บของไม่ทันนะไม่มาทำงานนี่ต้องเอา เมียมาด้วยนี่แปลว่าเรามีความผิดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยหนีไม่ได้ น่าจะมีคดีอยู่มั้งเนี่ย โดนแซวนะเป็นน้องเป็นนุ่งที่เคารพนับถือกันอยู่แถวนี้แหละลูกหลานแถวนี้แหละครับ ถือโอกาสรีวิวให้ดูนะครับลุงตุ้มชอบเครื่องมือ เขาใช้เครื่องมือดี เครื่องมือดีๆเนี่ยมันดีนะครับโดยเฉพาะมิวอกกี้เนี่ยมันดีดีมากด้วยแล้วมันก็แพงมากแล้วมันไม่ค่อยเสีย นะครับใช้ของ กะโหลกกะลาทั่วไป ของจีนที่มันไม่มีแบรนด์เวลาใช้แล้วอ่ะ มันก็เสียบ่อยแล้วเสียมันก็ไม่มีที่ซ่อมแต่ของมิวอกกี้เนี่ยถือว่าโอเคเลย ลุงตุ้มได้สัมผัสของเพื่อนๆมาก็ถือว่าใช้ดีแต่มันแพงไปหน่อยนะฮะส่วนตัวลุงตุ้มเองอ่ะก็เป็นสาวกดำเหลืองของดีวอล